คราบละอองสีติดรถ ทำเองได้ง่ายๆ ไม่ต้องพึ่งคาแคร์จ้า ลองวิธีนี้ดูเลยนะคะ ได้ผลชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยการใช้ตัวนี้เลยพระเอกของเราไฮเตอร์นะคะ ตัวนี้แหละจะช่วยทำความสะอาด อ่า คราบ ละอองสีที่จับอยู่นำตัวรถเฮานะคะ มาเริ่มเฮ็ดไปพร้อมๆกันเลยจ้า เทไฮเตอร์ลงขวดสเปรย์เด้อพี่น้องนะคะ เทลงขวดสเปรย์ลงไปเลย จากนั้นก็ฉีดพ่นบริเวณที่มีสีเกาะนะคะ อันนี้จะเป็นตัวหลังคารถ นะ แล้วก็เฮาก็ใส่ผ้าชุบน้ำผงซักผ้านี่แหละค่ะ มาขัดขัดขัดนะคะ ขัดไปเรื่อยๆ นะคะ เฮา เฮาขัดไปนำแล้วเฮาก็ล้างออกไปนำ เฮาจะบ่ถิ่มไว้โดนนะคะ ขัดแล้วก็ล้างไปด้วยนะคะ ขัดนี่มันจะออกแบบนี้ล่ะ ตัวที่ติดนี่คือคราบสีเขียวนะคะ คราบสีเขียวกับสีดำนะคะ ติดผสมกันอยู่นี่ เฮาก็จะขัดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ขัดแล้วก็ล้างออกไปนำ ขัดแล้วก็ล้างออกไปนำนะคะ นี่แบบนี้เลยทำง่ายๆนะคะ บ่ต้องไปพ่นคาแคร์เห็นไหม เหลี่ยมม่องเลยพี่น้องนะคะ เป็นรถใหม่คือเก่านะคะ เป็นรถใหม่เหมือนเดิมเลยนี่นะคะ ขัดไปให้มันทั่ว เฮาก็สิเฮ็ดจั่งซี้ไปให้ทั่วคันรถเฮานะคะ บ่อยากเข้าคาแคร์นะคะ พี่น้องก็เลยมาลอง มาลองเอาผงซักผ้าแหน่นะคะ มาขัดขัดขัดหรือว่าผสม อ่า ไฮเตอร์ลงไปนำผงซักผ้านำก็มาขัดมาลองเบิ่งมัน มันบ่ทันใจเนาะค่ะ มัน มันได้ลูบแรงถูแรงนำแหม บัดนี้ก็เลย เอ๊ะ คิดว่า เออ ผงซักผ้า เอ้ย ไฮเตอร์เนี่ยมันเป็นสารกัดกร่อนอยู่แล้วเนาะ ก็เลยเอามา มาลองใช้ไอ้ใส่ ขวดสเปรย์มาฉีดพ่นแล้วก็ขัดไปอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง แล้วเบิ่งมันออก ออกดีดี คันเราฉีดไว้ประมาณหนึ่งนาทีจั่งซี้มันแฮ่งออกเปียออกดีคักพี่น้องนะคะ แต่ว่าไฮเตอร์นี่มัน มันเป็นสารกัดกร่อนอยู่แล้วแม่นบ่ เราจะ คือกับตัว อ่า ถังรถตัวสีเนี่ย มันบ่เป็นหยัง แต่ว่าถ้าไปถูกยางเนี่ยค่ะ พวกยางที่เป็นยาง เป็น เป็นยางพลาสติกแข็งอยู่นำรถเฮานี่ล่ะเนาะ เขาเอิ้นหยังอันก็บ่รู้คือกันนะคะ พวกนั้นน่ะเราต้องรีบล้างออกเลยนะ ถ้าบ่ซั้นมันสิเป็นคราบห้อยไฮเตอร์ไหลลงนะคะ เนี่ย เนี่ย ลูบไว้ด้าน ด้านหน้ากระจกจะไม่ให้ไฮเตอร์ลงไปเลยนะคะ ย้านมันเป็นลายเป็นหยังเนาะ เออ ก็เลยเอาเฉพาะเนี่ย ตัวถังเนี่ย ตัวถังรถเนี่ย หลังคา คันเราฉีดไว้คือบ่ให้มันไหล เราบ่ได้เว้าความฝันให้ฟังเนาะพี่น้อง แต่เราเว้าความจริงให้ฟังนะคะ <laughs> นะคะ จริงชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองทำดูนะคะ ขัดไปนำล้างออกไปนำนะคะ ขัดไปนำล้างออกไปนำ อย่าจงไว้โดนเด้อ ค่อยขัดไปเทื่อละหน่อยล้างออกไปนำจั่งซี้แหมค่ะ อ่า เนี่ย ขัดเสร็จล้างเสร็จแล้วมายนโฉมรถกันเลยนะคะ เอี่ยมอ่องอีหลีพี่น้อง เหมือนรถใหม่เลยนะคะ สีนี่แจ๋วเลยนะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์สู่กันฟังนะคะ พี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ ถ้าผู้ใดบ่อยากเข้าไปร้านคาแคร์ว่ามันแพงนะคะ